สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับไบค์ฟอร์ดปทุมนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับ กับเจ้าคันนี้ครับ Ford Ranger Wildtrak สี่คูณสี่ Bi-Turbo นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Next Gen นะครับ มาแล้วครับ รถตัวจริงนะครับ มีมาให้ชมแล้วนะครับที่นี่นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่สีนี้จะเป็นตัวสีเหลือง Luxe Yellow นะครับ เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ก็จะเป็น หนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาทนะครับสำหรับตัว Wildtrak ตัวนี้ จะมีออปชันเพิ่มเติมครับ เป็นตัวแผ่นกันกระแทกด้านใต้ตัวรถนะครับ เป็นแพ็กเกจนะครับ เพิ่ม ห้าพัน บาท อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับว่าลูกค้าต้องการแบบไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาชมรายละเอียดรอบคันนะครับ คันนี้ว่า มีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับ จุดเด่นนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวพามาดูในคลิปนะครับ ไฟหน้านะครับจะเป็นตัว Matrix แอล อี ดี นะครับ เป็นโคมแบบนี้นะครับ Performance แอล อี ดี นะครับแบบนี้ ไฟ Daytime Running ตัว C แบบนี้นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ กระจังหน้าสีดำทั้งหมดนะครับ กล้องด้านหน้านะครับ มีมาให้แล้วนะครับ ตรงโลโก้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าทั้งหมดนะครับ จะมีทั้งหมด หก จุดนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับ ตัวขับสี่ตัวนี้ ด้านล่างป้ายทะเบียนนะครับ จะเป็นตัวกล่องเรดาร์นะครับ ตัวจับนะครับ วัตถุด้านหน้าตัวรถนะครับ ทำงานคู่กับกล้องที่มีมาด้านหน้าตัวรถนะครับ ในห้องโดยสารนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ มีมาให้จากโรงงานนะครับ ตัวห่วงลากนะครับ ใต้ท้อง เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ มีมาให้อยู่แล้วนะครับ หนึ่งคู่แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้จะยึดกับตัวแชสซีรถนะครับ แข็งแรงมากๆ ใช้งานได้จริงเลยนะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าประมาณนี้นะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวคิ้วซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นตัวสีดำด้านนะครับ ขนาด สาม นิ้ว ตัวเนี้ย ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ มาจากโรงงานมาอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ Ford ประเทศไทยให้มาเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นสีกาไฟนะครับ ล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ ซีรีส์ยางก็ สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้จะเป็นยางกู๊ดเยียร์ที่มาจากโรงงานนะครับ แก้มด้านข้างนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปสุด Bi-Turbo นะครับ โลโก้เท่มากตรงนี้นะครับ กระจกมองข้าง อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีมาให้นะครับ พร้อมกับตัวไฟสองพื้น นะครับ ตัวนี้มีมาแล้วนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่ตัวกระจกนะครับ ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นตัวสีกาไฟนะครับ ก็ตัดกับตัวสีตัวรถอย่างดีนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ เอกลักษณ์ Wildtrak นะครับ ก็จะมาพร้อมกับราวหลังคาครับ ที่มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวสีเทาแบบนี้นะครับ ตัวนี้แข็งแรงนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ลูกค้าที่ เอาไปติดแหลกเพิ่มนะครับ บรรทุกของขนของหรือว่า อยากใส่จักรยาน อยากไปใส่จักรยานนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ แข็งแรงมากๆนะครับ บันไดข้างนะครับลวดลายแบบนี้นะครับเป็นลายแบบใหม่นะครับก็กันลื่นได้อย่างดีนะครับรองรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะครับบันไดข้างเดิมจาก Ford นะครับ ท้ายกระบะนะครับตัว sport bar ก็เอกลักษณ์ Wildtrak ยังคงอยู่นะครับตัว sport bar แบบนี้นะครับที่เพิ่มเติมมาเนี่ยจะมีตัวเป็น rack นะครับเอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับตัวนี้ Ford ให้มาจากโรงงานเลยนะครับจะเป็นตัวสีเดียวกับเราหลังคานะครับสีเทาแบบนี้นะครับ มีมาให้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการติดอุปกรณ์เพิ่มเติมเนี่ยตัวนี้ มีมาให้แล้วนะครับ ด้านท้ายตัวรถนะครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับพร้อมกับตัว Blind Spot Radar นะครับ อ่าแจ้งเตือนจุดอับสายตานะครับมีมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ และนี่ครับจุดเด่น ขอโทษทีนะครับหญ้ารกไปหน่อยนะครับ บันไดขึ้นรถด้านข้างนะครับตัวนี้ลองขึ้นแล้วเมื่อกี้นี้สะดวกมากๆนะครับ สี่คูณสี่ ครับ โฟร์ บาย โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ Wildtrak ไฟเบรกจุดที่สามนะครับถูกย้ายมาอยู่ตรงมือเปิดตรงท้ายกระบะแบบนี้นะครับ ตัวโลโก้นะครับก็ มีกล้องมาให้ด้วยนะครับเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับมีมาให้เลย ตัวกระบะท้ายนะครับมีปั๊ม ฟอนต์ Ranger ลงไปแบบนี้นะครับดีไซน์ตัวฝาท้ายเนี่ยครับ ก็ ทำให้ดูโฉบเฉี่ยวนะมีมิติมากขึ้นนะครับมีส่วน ที่เป็นคล้ายๆตัวสปอยเลอร์นะครับเป็นนูนๆแบบนี้นะครับ ฟอนต์ Wildtrak สีดำนะครับตัดกับสีส้มเท่มากๆนะครับ ตัว กันชนท้ายนะครับก็มีเซ็นเซอร์ ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับตัวนี้สี่จุดนะครับ แจ้งเตือน การชนนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะครับตัวนี้ นี่ครับ ด้านท้ายตัวรถนะครับ มาดูในส่วนตัวท้ายกระบะบ้างนะครับตัวนี้ Wildtrak นะครับ จะมีกระบะ liner มาให้อยู่แล้วจากโรงงานนะครับ พร้อมกับตัวนี่ครับ ยังคงอยู่นะครับตัว torsion bar นะครับฝาท้ายผ่อนแรง อุปกรณ์พื้นฐานที่มีมาให้นะครับตัวนี้มีมาให้เช่นเคย สำหรับตัว Next Gen นะครับกระบะจะกว้างลึกกว่าเดิมนะครับนี่ครับการดีไซน์ออกมานะครับ อันเนี้ยกว้างกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ กว้างมากๆนะครับ พร้อมกับช่อง power outlet นะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์นะครับกับตัว เอ ซี สี่ร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ก็ลูกค้าที่ต้องการไปต่ออุปกรณ์เพิ่มเติมแคมปิ้งสายท่องเที่ยวนะครับต้องการ ใช้งานไฟจากตรงนี้นะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะครับสำหรับตัว Wildtrak ที่มีมาให้นะครับ นี่ครับตัวลอน ของ liner ก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นแบบแบนๆแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวส่วนกระบะนะครับวันนี้เรามารีวิวคร่าวๆก่อนนะครับเดี๋ยว รายละเอียดเนี่ยเรามาเจาะลึกกันอีกทีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะครับที่ไว้ใส่ติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับไม่ต้องเจาะตัวกระบะนะครับ ทาง วิศวกรเนี่ยเขาดีไซน์มาให้แล้วนะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่ครับตรงท้ายกระบะมีมาให้ด้วย ตรงนี้จะมีใบบรรทัดซ่อนไว้นะครับแบบนี้ ปั๊บเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ครับซ่อนไว้อยู่ นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับตรงนี้ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เป็น ทำงานเกี่ยวกับช่างนะครับต้องการ วัดขนาดอะไรต่างๆเนี่ยตัวเนี้ย ใช้งานได้นะครับมีมาให้ด้วยตัวนี้เจ๋งดีนะ ครับนี่ครับ ปั๊บนี่ครับช่องใส่อุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับติด ตรงนี้โดยที่ไม่ต้อง เจาะนะครับเจาะตัวกระบะ นะครับมีมาให้เลย ฝาท้ายเช่นเคยครับ torsion bar นะครับ นี่ครับแบบผ่อนแรง มีตัวผ่อนแรงตรงนี้ ฝาท้ายหนักๆครับยกมือเดียวปิดได้เลยนะครับแบบนี้ เสียงก็หนักแน่นนะครับตามสไตล์ Ranger นะครับ โดยรวมด้านท้ายตัวรถนะครับประมาณนี้นะครับ โดยรวมคันนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว รายละเอียด detail ต่างๆภายในระบบช่วงล่าง option ต่างๆเนี่ยผมจะมาอัปเดตในคลิปต่อไปนะครับก็ วันนี้เรามากันแบบรวดเร็วนิดหนึ่งนะครับตัวนี้ก็รอบคันประมาณนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code นะครับเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับจะเป็นตัว Wildtrak หรือจะเป็นตัว Sport นะครับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ Raptor Everest นะครับสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับว่าต้องการเป็นรุ่นไหนสีอะไรนะครับเดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดให้เพิ่มเติมนะครับตรงนี้จองก่อนได้รถก่อนนะครับตามคิวตรงนี้นะครับเดี๋ยวมารอชมตัวคลิปรีวิวเต็มนะครับรายละเอียดรอบตัวรถอีกทีนะครับวันนี้เราก็มาคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ